สวัสดี
สีเจ้า
น้อง WeingPing เจ้า วันนี้น้อง WeingPing จะมาปรุงอาหารจากจากอะไรคะ ถั่วงอก
ไม่เอา
พูดก่อนลูกถั่วงอก
ไม่ถอนลง
ถั่วงอกที่ WeingPing เพาะไงลูก ถั่วงอกถ้างองแงแบบนี้แม่ไม่ให้นะ อ่ะ
ให้ปินทำ
วันนี้จะ ทำข้าวผัด
ให้ปินทำ
ค่ะเดี๋ยวใจเย็นๆพูดพูดเพราะๆ
ปินทำได้
พิงทำหน่อยค่ะ
ปินทำเลยตา
อ่ะจะทำ
ปินจับ
ตอกไข่นะคะ
ให้ปินจับใจ
ตอกไข่ก่อนนะคะข้าวผัดถั่วงอกนะคะวันนี้น้อง WeingPing จะช่วยแม่ตอกไข่ ตอกไหมมาเอามือมานี่
ให้ปินทำ
จับจะให้ WeingPing ทำนั่นแหละให้
ให้ปินทำ
WeingPing เอา วายวาย
ทน
วายวาย ก็คนสิคะ
ให้ไม่ทน
คนนะคะ
ให้ปินกัน
อ่าคน มีถั่วงอกนะคะวันนี้จะ มีถั่วงอกแล้วก็หอมหัวใหญ่ กระเทียมนิดหน่อยนะคะ อืมเดี๋ยวแม่จะปอกกระเทียมนะยังเพียงคนไปเลยลูก คนไปเลย คนไปเลยแม่จะปอกกระเทียม ข้าวผัดถั่วงอกถั่วงอกที่เราเพาะไงจำได้ไหม ถั่วงอกที่เราเพาะแล้วเมื่อวานเราก็เก็บใช่ไหมวันนี้จะทำข้าวผัด ให้ WeingPing ทานทานไหมคะ ทานไหมคะ
ให้ปินตามด้วย
ไอ้ WeingPing WeingPing ยังตัดไม่ได้หรอกเดี๋ยวแป๊บนึง อันนั้นอะไรคะกระเทียมพูดก่อน ตรงนี้ยังไม่ได้กระเทียม WeingPing ก็คนไข่ไปสิลูก
ให้ทน
หื
จับเทียมใส่ก่อน
เดี๋ยวก่อนกระเทียมเดี๋ยวไปผัดไม่ไม่เอาใส่ในไข่
อันนี้
อันนี้ หอมหัวใหญ่ กระเทียมไม่ใส่ในนั้นไม่เอาใส่ในนั้นโอเค
อันนี้
หอมหัวใหญ่เดี๋ยวแม่ล้างก่อน
เป็นร้าน
โอเคเดี๋ยวให้ WeingPing ล้าง พิงจะล้างใช่ไหม
จับ
อ้าว ล้างเลย เดี๋ยวแม่ปอกนี่หน่อยเดี๋ยวแม่ปอก
ลาน
อ่ะล้าง กระเทียมก็ล้างนะคะ ถั่วงอกนี่นะคะที่น้อง WeingPing เพาะ เห็นไหมสวยไหมอ่ะถั่วงอกก็ล้างนะคะ ล้างหมดเลย
ไม่เอาถอดโลก
ถั่วงอก ก็ไว้ตรงนี้เอาแช่น้ำไว้ก่อนลูก
เป็นตากินได้
กินได้จ้ะเดี๋ยวแม่ ซอยกระเทียมก่อนนะ
เราเป็นจับตัดเทียนจนน้
จ้ะแม่ซอยหอมก่อนหอมหัวใหญ่อร่อย
ำทำมือไหลไหน
หอมหัวใหญ่อร่อย ทำอะไรคะ
ทำมือไหล
หอมหัวใหญ่ เอามาอันนี้มาไว้อันนี้ เห็นไหมหอมหัวใหญ่มันจะแสบตา แสบตาไหม
เจ็บตาจ้ะ
แสบไหม
เจ็บจ้ะ
แสบไหมคะ
เจ็บจ้ะ
แสบจ้ะเดี๋ยวน้ำตา WeingPing ก็ไหลเห็นไหมว่ามันแสบตา ต้องระวังนะคะ
อันนี้ไม่เจ็บตา
จ้ะ ไข่ไม่แสบตากระเทียม พูดกันหรอกกระเทียม
ทับแจมแต่ตา
กระเทียมแสบตานิดหน่อย อ้ายแม่ก็แสบตาน้ำตาแม่ไหลเห็นไหม น้ำตาแม่ไหลแบ๊แบ๊แบ๊แล้ว น้ำตาไม่พิงไหลไหมลูก นะไหลไหมคะ ไม่ไหลนะ
Mama ไม่ไหล
ไม่ไหลจ้ะ โอเค
ที่หน้ามาไหม
ทีน่ามาจ้ะ ใส่เต้าหู้นิดหน่อยนะคะ ยังไม่ใส่หรอกยังไม่ใส่เดี๋ยวแม่ไปผัด ระวังมันแสบตานะคะ แม่แสบตาอ๋อลองดูซิแสบไหม
ไม่ เอา ไม่เอา เอาอะ
นั่นแหละแม่บอกว่าให้ระวัง ไม่จับไม่จับไม่เอาใส่หรอกเดี๋ยวเอาว่าตาเห็นไหม
ไหนตอนไหน
แล้วก็ ข้าวนะคะข้าวสวย ก็ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย โอเค
อยากไหม
อะไรนะลูก
อยากไหม
เหยาะจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่มีจะเหยาะในไข่เหรอ พิงจะเหยาะในไข่โอเค ตุ๊บตุ๊บพอแล้วลูกเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวแม่ตั้งกระทะแล้วนะคะ
เอาอะ
เป็นอะไร ไม่เป็นไรแล้วมาแม่เป่าให้มา ไหนดูสิพูดอีกพูดอีก หายแล้ว หายแล้ว ไม่จับแม่บอกว่าไม่จับมันจะเอาว่า
เป็นสายใต้หนาว
จ้าใส่ได้แล้ว ท่องกอเอ๋ยกอไก่ไปด้วยลูก
เอาไว้เจอใจ
โอเค ไปเลยเดี๋ยวแม่ทำให้กิน หรือว่าจะดูแม่
จะดูแม่
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละดู
จะนั้นเดี๋ยว